ช่วงวันละหะดีษ รายงานจากอิบนิอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮูจากท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่รายงานมาจากพระผู้อภิบาลของท่านผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงสิริมงคลได้กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดความดีและความชั่วเอาไว้แล้วต่อมาพระองค์ได้ทรงแจกแจงดังกล่าวเอาไว้ดังนั้นผู้ใดตั้งใจที่จะทำความดีอย่างหนึ่งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันทึกไว้ณที่พระองค์แล้วความดีอย่างหนึ่งที่สมบูรณ์และหากเขาตั้งใจที่จะทำแล้วได้ลงมือทำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงบันทึกไว้ณที่พระองค์เท่ากับสิบความดีจนถึงร้อยเท่าไปจนถึงหลายเท่าทวีคูณและหากเขาตั้งใจจะทำความชั่วอย่างหนึ่งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงบันทึกไว้ณที่พระองค์เพียงชั่วเดียวเท่านั้น